โดยภายในงานได้รับความเมตตาจากพระสมุห์วินัย ฐิตวินโย ประธานศูนย์ปฏิบัติธรรมเชียงรายเป็นประธานสงฆ์ โดยคณะท่านเจ้าภาพและสาธุชนทุกท่าน ได้ตั้งริ้วขบวนผ้าป่าเคลื่อนเข้าสู่ห้องปฏิบัติธรรม โดยมีกัลยาณมิตรวันเพ็ญ มณีรัตน์ เป็นประธานเอกทอดผ้าป่า เดินนำขบวนผ้าป่าเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ท่ามกลางความปลื้มปิติในบุญของทุกท่านที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ ในการนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้นำบูชาพระรัตนตรัย และปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส พร้อมกันนี้ก็ได้ประกอบพิธีทอดผ้าป่า โดยมีกัลยาณมิตรวันเพ็ญ มณีรัตน์ และกัลยาณมิตรสรวิทย์ แสงสุวรรณ นำกล่าวคำถวายผ้าป่า ก่อนที่ประธานเอกทอดผ้าป่าและคณะกัลยาณมิตร จะได้น้อมนำผ้าไตรถวายแด่คณะสงฆ์ ส่วนท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้าป่า จากนั้นเป็นพิธีถวายจตุปัจจัยไทยธรรม โดยมีกัลยาณมิตรอาจารย์พนมพร มูลพุ่มสาย และกัลยาณมิตร ชมนพร แสงพลอย นำกล่าวคำถวาย พิธีถวายคิลานเภสัช โดยมีกัลยาณมิตร ลาลิดา เทียนปัญญา และกัลยาณมิตร วาริยา โมโมเสะ นำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรเหรียญทอง ตันพิบาล และกัลยาณมิตรจันแก้ว ศรีตุลานนท์ นำกล่าวคำถวาย ด้านกัลยาณมิตรชกาศ พันสุภะ นำกล่าวคำอธิษฐานจิต พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพก็ได้น้อมนำปัจจัยไทยธรรมและคิลานเภสัชถวายแด่คณะสงฆ์ด้วยความเบิกบานใจค่ะ จากนั้นพระสมุห์วินัย ฐิตวินโยท่านประธานสงฆ์ก็ได้เมตตาให้โอวาทและกล่าวสัมโมทนีกถา ว่าการทำบุญเกี่ยวกับน้ำนี้สำคัญมาก คนเราขาดอาหารยังอยู่ได้ถึง 7 วัน แต่น้ำนั้นเราใช้ตั้งแต่ตื่นนอนถึงเข้านอน ทั้งดื่มทั้งใช้ เราขาดไม่ได้เลยแม้แต่เพียงวันเดียว สำหรับการจัดพิธีทอดผ้าป่าในครั้งนี้ ยังความปลื้มปิติแก่ท่านคณะเจ้าภาพ และสาธุชนที่มาร่วมงานเป็นอย่างมาก เนื่องจากแท้งน้ำเดิมทำจากเหล็ก ใช้งานมานานแล้วกว่า 11 ปี มีการผุกร่อนและเกิดสนิม ทำให้น้ำที่ออกมามีสนิมปนเปื้อนเป็นอันตรายต่อสุขภาพของพระภิกษุและผู้ที่มาทำบุญ ซึ่งทุกท่านก็ต่างปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่งที่มีส่วนได้ร่วมในงานบุญทอดผ้าป่าในครั้งนี้ค่ะ